ไปดูเรื่องของบิ๊กไบค์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นบิ๊กไบค์ที่จังหวัดกระบี่คุณผู้ชม คันละ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้ว่าหายไปค่ะ
ครับ
ปรากฏว่ารายงานเข้ามาล่าสุดพบแล้วนะคะบิ๊กไบค์คันละ สามแสนเจ็ดหมื่น หลังถูกคนร้ายขโมยไปเมื่อวันก่อน ตำรวจคาดการณ์นะคะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนร้ายสตาร์ทไม่ติด ก็เลยทำให้จอดทิ้งไว้ค่ะ ที่สำคัญนี่จอดเอาไว้ห่างจากจุดที่หายไปเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น จากกรณีที่มีคนร้าย สอง คนค่ะ ขโมยรถบิ๊กไบค์ยี่ห้อคาวาซากิ รุ่น อี อาร์ หกห้าศูนย์ สีดำ ขอบแม็กสีแดง ทะเบียน สาม กไก่ททหาร หนึ่งสองหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ซึ่งเจ้าของก็คือคุณอาริสจงรัก จอดทิ้งไว้ที่บ้านนะคะ บ้านเลขที่ สองทับห้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสายไทย อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ ล่าสุดนี้ชุดสืบสวนของสภ.เมืองกระบี่ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานของจังหวัดกระบี่ รับแจ้งเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ บอกว่าพบรถมาจอดทิ้งไว้ที่ข้างบ้านร้าง ไม่มีเลขที่ อยู่ที่บริเวณหมู่บ้านริมชน หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสายไทย ซึ่งก็ห่างจากบ้านที่รถหายเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ จากการตรวจสอบสภาพรถที่ถูกขโมยไปนะคะ พบว่าป้ายทะเบียนถูกง้างขึ้น ด้านบนปิดบังป้ายเอาไว้ ส่วนอื่นๆของรถนี่ยังอยู่ครบคุณนัท
ครับผมก็ตำรวจก็เลยแจ้งให้คุณอาริสเนี่ยฮะมาตรวจสอบหน่อยว่าใช่รถของตัวเองหรือเปล่าซึ่งคุณอาริสเองก็ยืนยันว่าเป็นรถของตัวเองนะครับก็พร้อมกับสตาร์ทรถให้ทางเจ้าหน้าที่ดูนะฮะมีการไขกุญแจเรียบร้อยก็ยืนยันนะครับด้วยภาพถ่ายด้วยว่ามีภาพถ่ายเก่าที่เก็บเอาไว้เป็นรถของตัวเองจริงๆ
ค่ะ
เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยคงจะสตาร์ทไม่ติดนะเพราะว่าจากกล้องวงจรปิดที่จับเอาไว้ได้คนร้ายใช้วิธีการเข็นรถออกไปนะฮะก็พอมาถึงจุดเกิดเหตุสตาร์ทไม่ติดคงจะมีความพยายามฮะที่จะอำพรางตัวของหลักฐานต่างๆนะครับก็คงจะต้อง
ค่ะ
แงะตัวของป้ายออกไปแล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าที่กำลังไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงนะฮะไปดูหน้าคนร้ายว่ามีจุดไหนบ้างที่สามารถจับภาพได้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ